ค่ะ ขยันบ่ตายค่ะ ว่าแต่เราดูปลูกก็ดูได้ดูเงินน่ะเข้ามาซุมื้อ สุขภาพดีมีรายได้โลดค่ะเฮ็ดโคกหนองนานั่น นครวรรณวงค์ค่ะ สมสะอาด ตำบลโคกสำราญ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรค่ะ เฮ็ดนาค่ะ แต่กี้เฮ็ดนา ข้าวบ่ได้หลายค่ะ ข้าว บัดนี้ก็เลยเพิ่นว่าได้ยินไทบ้านเพิ่นว่าเฮ็ด เจ้าคือบ่ไปเฮ็ดโคกหนองนาว่าซั้น เอาไปเฮ็ดอยู่ไสว่าซั้น ก็เลยเข้าไปสมัคร ว่าที่แรกว่าสิเฮ็ดสามไร่นั่นล่ะ ก็เลยได้ได้ได้ไร่ได้ไร่หนึ่ง เฮ็ดนากับเฮ็ดโคกหนองนา เฮ็ดเฮ็ดนาก็ดีอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้หลายเนาะ แต่กี้มันก็บ่ ที่แรกแต่กี้นั่นแต่บ่มีโคกหนองนาก็ว่าเฮ็ดนาดีเนาะ บัดมีโคกหนองนามาเฮ็ดแล้วโคกหนองนามันดีกว่าเฮ็ดนาบัดนี้ เพราะว่ามันได้ได้รายได้ซุมื้อ รายได้ได้ข้าวซุมื้อ เพราะว่าข้าวเราปีหนึ่งจั่งได้เนาะ ได้ปีละสี่พันห้าพันเว้าซื่อจั่งซี้ล่ะเฮ็ดนานั่น แม่นค่ะ รายได้ได้ทุกวันปีหนึ่งคันมื้อหนึ่งน่ะมันได้อยู่แล้วสามร้อยนะค่ะนี่เฮ็ด ปีหนึ่งได้หลายกว่าเงินขายข้าวบัดนี้ บักพริกแหน่ บักเขือแหน่ บักน้ำแหน่ อั่นซุมอั่นของนี่ก็บักบักขาม แล้วก็บักม่วง บักม่วงก็หลายรุ่นค่ะบักม่วง อันนี้พริกนี่เราปลูกเสริมไปเรื่อยเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะค่ะนี่ก็เก็บขายบักพริกนั่นเช้าเช้าละสี่ห้าสิบหกสิบบาทนั่นดอกค่ะบ่ได้ได้หลายดอก บักเขือนำแหน่ก็เฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะค่ะเช้าละสามร้อยอยู่ค่ะเช้าละสามร้อยอยู่ ก็มีรายได้ผลผลิตเข้ามานี่ก็คือได้ซุมื้อค่ะสามร้อยบ่ขาดจักมื้อ ก็ไคกว่าบ่เฮ็ดถ้าเราเฮ็ดนานี่ก็ปีหนึ่งจั่งได้บ่เกินสี่พันห้าพันปีหนึ่ง แต่ว่าเราเฮ็ดโคกหนองนานี่เงินเข้าซุมื้อนะค่ะ ผลผลิตนี่คือจั่งเห็นนี่ล่ะค่ะได้ อันว่าเป็นเงินเบิด ว่าแต่เราเฮ็ดเราปลูกเป็นเงินเบิดค่ะ ขยันบ่ตายค่ะ ว่าแต่เราดูปลูกก็ดูได้ดูเงินน่ะเข้ามาซุมื้อ มันก็เป็นตาเฮ็ดเดะค่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดเฮ็ดแล้วมันก็งามหูงามตามันก็ได้อิหยังล่ะแบบว่าสุขภาพจิตใจเราก็ดีนะค่ะ สุขภาพร่างกายก็ได้พร้อม กินแต่ของเราปลูกนี่มันก็สุขภาพดี สุขภาพดีมีรายได้โลดค่ะเฮ็ดโคกหนองนานั่น ไผบ่ทันได้เฮ็ดก็เฮ็ดฟ้าวเฮ็ดเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิบ่ทันกัน ค่ะมีโคกหนองนาแล้วก็มีรายได้เกิดขึ้นค่ะ อ๋อถ้ามีไผอยากเข้ามาเบิ่งกันก็มาเบิ่งได้ค่ะ มาเบิ่งได้ติดต่อนครวรรณวงศ์เลยค่ะบ้านสมสะอาดนี่แหละค่ะ เบอร์โทรก็ ศูนย์เก้าสาม สี่หนึ่งแปด เจ็ดสองสามแปดจ้ะ โคกหนองนาเยี่ยม